มีนาคมนี้ดาวย้าย 8 ดวงจาก 10 ดวงครับ ใครไม่เคยฟังดาวต้องฟังอย่างเด็ดขาดเลยนะครับซินแสบาร์โค้ดชีวิตเดือนนี้นะครับเราจะมีดาวย้ายจำนวนมากเลยนะครับแล้วก็ระบบนี้เป็นระบบอัตโนมัตินะครับคุณสามารถที่จะลงทะเบียนนะครับเพื่อดูดาวย้ายของตัวเองได้นะครับผ่าน LINE นะครับโดยแอดเพิ่มเพื่อนนะครับ LINE @ซินแสครับ ZINZAE ครับจากนั้นกดที่ปุ่มผูกดวงนะครับแล้วก็ใส่เพียงแค่วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดครับและที่สำคัญที่สุดคืออย่าลืมใส่โค้ด 456 ครับเพื่อที่จะได้รู้ลัคนาราศีที่ถูกต้องก่อนที่จะมาเริ่มฟังกันครับลัคนาราศีเมษครับดาวดวงแรกที่ย้ายเลยนะครับก็คือดาวเสาร์นั่นเองครับหรือว่าหมายเลข7นะครับจะย้ายเข้ามาในตำแหน่ง2นาฬิกาครับและการย้ายครั้งนี้เนี่ยอยู่นานมากเลยนะครับตั้งแต่วันที่1มีนาคมปี66นี้นะครับไปจนถึงวันที่19พฤษภาคมปี68นะครับอยู่2ปีกว่าเลยทีเดียวครับสำหรับลัคนาราศีเมษเนี่ยดาวเสาร์ย้ายเข้าตำแหน่งโชคลาภครับเสาร์เข้าโชคลาภเนี่ยแปลว่าคุณอาจจะได้สิ่งที่ไม่คาดคิดนะครับหรือผลประโยชน์อะไรที่คุณไม่คิดไม่ฝันมาก่อนนะครับแต่ว่าการจะได้มาในครั้งนี้เนี่ยไม่ได้ได้มาง่ายๆนะครับมันได้มาจากความเหน็ดเหนื่อยความพยายามของคุณนั่นเองนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าต้องออกแรงแหละถ้าไม่ออกแรงเนี่ยก็ไม่ได้มานะครับเพราะฉะนั้นใครที่ตั้งใจหรือทำอะไรอยู่นะครับกำลังจะส่งผลแล้วครับคุณกำลังไม่เสียแรงเปล่านั่นเองนะครับและที่สำคัญที่สุดเลยนะครับก็คุณอาจจะมีโชคลาภนะครับเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์ครับหรือว่าพวกของเก่าของโบราณก็ได้นะครับคือสิ่งที่เก็บเอาไว้อยู่เนี่ยอันอาจจะมีมูลค่าสูงขึ้นนั่นเองครับสำหรับดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวคู่มิตรกับราหูนะครับถ้าใครมีเลข8หรือราหูเนี่ยอยู่ในช่องตำแหน่ง2นาฬิกานะครับก็จะเจอกับ78นั่นเองนะครับก็ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตครั้งยิ่งใหญ่เลยทีเดียวครับส่วนในทางกลับกันนะครับถ้าคุณมีเลข6อยู่นะครับ7เจอ6เนี่ยเราเรียกว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกครับแปลว่าคุณจะต้องระมัดระวังตัวเป็นพิเศษเลยครับโชคลาภที่ผมพูดไปเนี่ยอาจจะไม่มีไม่เกิดขึ้นหรือว่าโชคหายกำไรหดได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถือเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังมากๆเลยครับดาวดวงต่อไปนะครับก็คือมฤตยูครับหรือว่าหมายเลข0นั่นเองครับจะย้ายเข้าตำแหน่ง 11 นาฬิกานะครับซึ่งการย้ายในครั้งนี้เนี่ยอยู่นานเหมือนกันครับตั้งแต่วันที่8มีนาคม2566ครับไปจนถึงวันที่18กรกฎาคมปี2572เลยนะครับอยู่กันไป6ปีกว่าๆเลยครับสำหรับตำแหน่งนี้นะครับเป็นตำแหน่งการเงินครับแปลว่าคุณจะต้องระมัดระวังเรื่องเงินเป็นพิเศษเลยครับเพราะว่ามีโอกาสที่การเงินคุณจะผันผวนไม่แน่นอนนะครับแล้วก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องการเงินได้นะครับเรียกได้ว่า6ปีนี้เนี่ยเป็น6ปีที่คุณจะต้องระมัดระวังอย่างมากมากๆเลยผมต้องพูดอย่างนั้นเลยแล้วกันนะครับบางคนเนี่ยอาจจะถึงขั้นช็อตเงินนะครับหรือว่าหาเงินไม่ทันเลยทีเดียวนะครับบางคนก็อาจจะมีหนี้สินนะครับหรือในทางกลับกันนะครับถ้าเป็นข้อดีเนี่ยก็มีอยู่เหมือนกันนะครับก็คือคุณอาจจะได้คิดค้นหรือได้เงินจากสิ่งใหม่ๆนวัตกรรมแปลกใหม่นะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นทางออกที่ดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับทีนี้เลข0เนี่ยไม่ว่าจะเจอกับเลขอะไรนะครับในช่องนี้เนี่ยก็ ไม่ดีทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังมากขึ้นเป็นพิเศษมากๆเลยนะครับสำหรับดาวดวงนี้ดาวดวงต่อไปนะครับก็คือดาวพุธครับหรือว่าหมายเลข4นะครับจะย้ายเข้ามาในตำแหน่ง1นาฬิกาครับส่งผลตั้งแต่วันที่11มีนาคมครับไปจนถึงวันที่30มีนาคมนั่นเองครับสำหรับตำแหน่งนี้นะครับเป็นตำแหน่งความเสียหายครับแปลว่าจะมีความเสียหายเกิดขึ้นนะครับจากคำพูดนั่นเองครับเป็นไปได้ช่วงนี้พยายามอย่าพูดเยอะอย่าพูดมากครับหรือถ้าต้องพูดนะครับก็พูดเท่าที่จำเป็นเท่านั้นครับโดยเฉพาะถ้าเรามีดาวอยู่ในช่องนี้เป็นเลข8หรือราหูนะครับ4เจอ8พุธเจอราหูแบบนี้นะครับเป็นคู่ศัตรูกันนะครับมีโอกาสที่พูดไปแล้วเนี่ยจะทำให้เกิดปัญหาคดีความหรือข้อขัดแย้งกันได้นะครับแต่ถ้าสมมุติว่า4ไปเจอ2นะครับหรือว่าดาวจันทร์ก็คือมีเลข2อยู่ในช่องนี้เนี่ยก็จะมีข้อดีหรือว่ามีเสน่ห์มากขึ้นนะครับก็จะทำให้เรื่องร้ายๆเนี่ยอาจจะคลี่คลายไปได้นะครับเพราะว่าแม้ว่ามันจะเป็นช่องความเสียหายแต่ดาวที่มาเจอกันเนี่ยเป็นดาวที่เป็นคู่มิตรกันก็ช่วยให้ร้ายเนี่ยเบาบางลงนะครับหรือว่า ไม่เกิดขึ้นได้นะครับอันนี้ก็ขอเอาใจช่วยทุกคนเลยนะครับดาวดวงต่อไปนะครับก็คือดาวอังคารครับหรือว่าหมายเลข3นั่นเองนะครับย้ายเข้ามาในตำแหน่ง10นาฬิกานะครับหรือว่าช่องสังคมครับส่งผลตั้งแต่วันที่12มีนาคมไปจนถึงวันที่10พฤษภาคมนะครับ3เข้าสังคมแบบนี้เนี่ยก็แปลว่าคุณมีโอกาสได้พบปะเพื่อนฝูงนะครับโดยเฉพาะเพื่อนเก่าๆนะครับแล้วก็มีการไปออกสังคมกันมากขึ้นนะครับมีการชวนกันไปหาโอกาสในสังคมกันมากขึ้นด้วยนะครับนะอันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ให้ระวังนิดนึงครับถ้าเกิดสมมุติว่าในช่องนี้เนี่ยเรามีหมายเลข1อยู่นะครับจะเป็น3เจอ1ครับ3เจอ1แบบนี้เนี่ยเราเรียกว่าเป็นคู่ศัตรูกันนะครับก็อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนในสังคมได้นะครับหรือถ้าจะให้ดีนะครับจะต้องเป็น3เจอ6นะครับเพราะว่าหมายเลข6เนี่ยเป็นดาวศุกร์ครับเป็นดาวคู่มิตรกับดาวอังคารนะครับ3เจอ6อันนี้ก็จะพากันไปเฮไหนเฮนั่นนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีดาวดวงต่อไปนะครับก็คือดาวอาทิตย์ครับหรือว่าหมายเลข1นั่นเองนะครับดาวอาทิตย์หมายเลข1เนี่ยย้ายทุกเดือนนะครับเดือนละ1ครั้งครั้งนี้เนี่ยย้ายเข้าช่องความเสียหายครับส่งผลตั้งแต่วันที่15มีนาคมไปจนถึงวันที่14เมษายนนะครับอันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเลข1เนี่ยมันหมายถึงความโดดเด่นการเป็นผู้นำใช่ไหมครับแต่ครั้งนี้เนี่ยเข้าช่องความเสียหายแปลว่าไอ้ความโดดเด่นตรงนี้เนี่ยแหละครับมันนำพาความเสียหายมาให้นั่นเองนะครับแถม ช่วยอะไรใครไปเนี่ยเขายังไม่สำนึกบุญคุณอีกต่างหากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ให้ระวังนิดนึงนะครับระวังถูกชักชวนไปทำในเรื่องที่มันเสียหายหายผิดกฎระเบียบผิดกฎหมายอันนี้ต้องระวังมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะถ้าในช่องนี้มีเลข3อยู่ด้วยนะครับก็ยิ่งไม่ควรใหญ่เลยครับเพราะว่าจะเจอคู่ศัตรูกันนะครับทำให้เกิดปัญหาอย่างแน่นอนในทางกลับกันนะครับถ้าช่องนี้มีเลข5อยู่นะครับ1551เนี่ยแปลว่าคู่ผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะครับก็อาจจะมีความเสียหายเกิดขึ้นครับแล้วก็อาจจะมีผู้ใหญ่มาช่วยหรือในทางกลับกันนะครับอาจจะเกิดความเสียหายกับคนที่เป็นผู้ใหญ่นั่นเองครับเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังคนที่อายุมากกว่าวัยวุฒิมากกว่านะครับหรือว่าลูกค้าของเรานะครับอย่าไปทำให้เขาไม่พอใจ นะอันนี้เราก็จะช่วยได้นะครับดาวดวงต่อไปนะครับก็คือหมายเลข 6 หรือว่าดาวศุกร์นะครับย้ายเข้ามาในตำแหน่ง 12 นาฬิกาครับส่งผลตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคม ไปจนถึงวันที่ 8 เมษายนนะครับซึ่งตำแหน่งนี้เนี่ยคือตำแหน่งตัวตนนะครับเลข6เนี่ยเป็นดาวในเรื่องของการเงินและความรักนะครับเพราะฉะนั้นเข้ามาที่ตัวตนเนี่ยก็คือใครได้เงินครับเราได้เงินนั่นเองครับแล้วก็เรามีเสน่ห์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยถ้าเรารู้จักแต่งเนื้อแต่งตัวให้เหมาะสมนะครับเวลาไปพบปะพูดคุยกับใครก็ตามเนี่ยเสน่ห์ตรงนี้แหละครับจะนำพาโอกาสดีๆมาให้นะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นคนโสดนะครับก็อาจจะได้เจอคนที่ถูกใจด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วนะครับถ้าเจอแล้วเนี่ยก็อย่าไปลิซุกซนอะไรนะครับเดี๋ยวจะสร้างปัญหาตามมาในอนาคตนะครับดาวดวงต่อไปนะครับก็คือหมายเลข 9 หรือว่าเกตนั่นเองนะครับย้ายเข้ามาในตำแหน่ง 7 นาฬิกาครับส่งผลตั้งแต่วันที่ 23 มีนาคม ไปจนถึงวันที่ 19 พฤษภาคมนะครับตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งอุปสรรคนะครับหมายความว่าจะมีโอกาสที่ไปทำบุญนะครับหรือว่าไปปฏิบัติธรรมได้นะครับแต่ว่าการไปทำบุญหรือการไปปฏิบัติธรรมในครั้งนี้เนี่ยไม่ได้เป็นไปโดยราบรื่นนะครับก็คืออาจจะมีอุปสรรคขัดขวางเขาเรียกอะไรครับบางคนคนโบราณเขาเรียกว่าจะทำบุญนะแต่ว่ามีบททดสอบนะครับนะก็ดูว่าเราเนี่ยมีความตั้งใจจริงหรือเปล่านะครับก็ขอให้เรามีกำลังใจตั้งใจทำแล้วก็ผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านี้ไปได้นะครับแล้วก็ระวังในเรื่องของการไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องผิดศีลธรรมผิดกฎหมายนะครับเพราะว่าจะส่งผลร้ายกับเราโดยตรงเลยนะครับหรือบางคนนะครับก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่ผมพูดมานะครับก็อาจจะเป็นลักษณะของการแอบดูนะจะเรียกว่าแอบดูก็ไม่เชิงนะครับเขาเรียกว่าส่องหรือว่าดูเทคโนโลยีใหม่ๆมาสักพักหนึ่งแล้วแหละแล้วก็พร้อมที่จะเสียเงินแล้วนั่นเองครับเช่นซื้อคอมพิวเตอร์ใหม่ iPad iPhone นะครับหรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆนะครับเกี่ยวกับ IT นี่แหละครับก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับปิดท้ายกันด้วยสุดท้ายนะครับก็คือดาวพุธครับหรือว่าหมายเลข 4 นั่นเองครับก็จะย้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับเข้ามาที่ตำแหน่ง 12 นาฬิกาครับส่งผลตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคม ไปจนถึงวันที่ 2 พฤษภาคมนะครับตำแหน่งนี้เนี่ยก็จะส่งผลในเรื่องของตัวตนนะครับซึ่งเลข 4 ดาวพุธเนี่ยมันคือการสื่อสารนะครับแปลว่าช่วงนี้เนี่ยคุณจะพูดเก่งเป็นพิเศษครับแล้วก็เจรจาได้อย่างแคล่วคล่องว่องไวนะเรียกว่าพูดกันแบบน้ำไหลไฟดับเลยทีเดียวครับแต่ว่าพูดเรื่องดีหรือไม่ดีนั้นเนี่ยก็อยู่ที่สติของเรานั่นเองครับถ้าเราเจอคนมากๆแล้วเรามองออกนะครับแล้วเรานำเสนอในสิ่งที่เป็นประโยชน์ทั้งกับเขาและกับตัวเรานะครับหรือว่าภาษาธุรกิจเราเรียกว่า win-win situation อย่างเงี้ยนะครับอันนี้เนี่ยก็จะทำให้เกิดเรื่องดีๆอย่างแน่นอนนะครับสิ่งที่ต้องระวังก็คือระวังว่าเลข 4 มาเจอกับเลขอะไรครับถ้าเลข 4 มาเจอกับเลข 8เนี่ยสิ่งที่เราพูดไปหรือคนที่เราไปเจอนะครับแล้วเราไปพูดคุยกันเนี่ยอาจจะไม่เกิดขึ้นหรือว่าไม่เป็นไปตามที่เราตกลงกันไว้ก็ได้นะครับแต่ในทางกลับกันนะครับถ้าเกิดเลข 4 ไปเจอเลข 2 อย่างเงี้ยนะครับอันเนี้ย4224 เรียกว่าเป็นดาวคู่มิตรนะครับพูดอะไรไปคนเขาก็รู้สึกเห็นดีเห็นงามด้วยนะครับแล้วก็เข้าใจเราด้วยนั่นเองครับทั้งหมดนี้ก็เป็นดาวที่จะย้ายรวมทั้งหมดเลยในเดือนมีนาคมนี้ครับสำหรับใครนะครับที่ชอบการ อ่านดวงแบบดวงดาวเป็นสถิติแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อที่จะได้ไปแจ้งเตือนทุกๆ ครั้งที่มีดาวย้ายนะครับผมจะมาบอกเล่าดาวย้ายแบบนี้ทุกๆ เดือนเลยนะครับเพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยได้มีสติกันนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ลงระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตนะครับสามารถลงได้นะครับโดยการเพิ่มเพื่อนทาง LINE ครับ @ZINZAE ครับแล้วก็กดผูกดวงครับใส่เพียงแค่วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดเท่านั้นนะครับไม่มีการตัดเงินอัตโนมัตินะครับระบบเนี่ยให้คุณใช้ได้ฟรี 30 วันเลยนะครับและสามารถใช้งานต่อได้นะครับโดยการแชร์ให้เพื่อนด้วยนะครับอย่าลืมใส่โค้ด 456 นะครับเพราะว่าถ้าไม่ใส่โค้ดเนี่ยจะใช้ได้เพียงแค่ 7 วันเท่านั้นครับแล้วมาฟังดาวย้ายในเดือนถัดไปกันครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า 10 ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย 100%เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน Line ไปที่เพิ่มเพื่อน add LINE เมื่อเข้าสู่หน้า LINE ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลยเพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา